สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำปุ่มการใช้งานนะคะ ของกล้อง Total Station GOWIN TKS สองศูนย์สอง N ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูปุ่มการใช้งานกันเลยค่ะ กดปุ่ม power สีเขียวนะคะ เพื่อทำการเปิดเครื่องค่ะ จากนั้นนะคะให้เราหมุนตัวกล้องหนึ่งรอบค่ะ และเลนส์กระดกอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อเป็นการเซตค่ามุมองศาให้กับตัวเครื่องนะคะ หน้าจอแสดงผลจะมีทั้งหมด สาม บรรทัดนะคะ บรรทัดแรกจะเป็นค่ามุมองศาแนวดิ่งค่ะ บรรทัดที่สองนะคะ จะเป็นค่ามุมองศาแนวราบค่ะ ส่วนบรรทัดที่สามนะคะ จะเป็นชุดคำสั่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มการใช้งานกันค่ะ ปุ่มสีเขียวหรือปุ่ม power นะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเปิดปิดตัวเครื่องค่ะ ปุ่มดาวนะคะ หรือฟังก์ชัน T star นะคะ เอฟ หนึ่ง นะคะ จะใช้ในการเปิดปิดไฟหน้าจอนะคะ เอฟ สอง นะคะ จะเป็นการตั้งค่ายิงแบบ non prism หรือว่ายิงกับปริซึมนะคะ เอฟ สาม นะคะ จะเป็นการเปิดเลเซอร์ชี้เป้าค่ะ ปุ่มลูกศรขึ้นลงตรงนี้นะคะ จะใช้สำหรับปรับความเข้มของหน้าจอนะคะ ปุ่มต่อมานะคะ เป็นปุ่มเช็คค่าพิกัดค่ะ ปุ่มต่อมานะคะ ปุ่มเมนูค่ะ จะรวบรวมโปรแกรมการทำงานต่างๆของตัวกล้องนะคะ ต่อมานะคะ ปุ่มวัดระยะค่ะ ปุ่ม เอ เอ็น จี นะคะ จะเป็นปุ่มออกจากโหมดการวัดระยะค่ะ ปุ่ม อี เอส ซี นะคะ จะเป็นปุ่มออกจากคำสั่งหรือโปรแกรมที่เรากำลังใช้งานอยู่ค่ะ ปุ่ม อี เอ็น ที นะคะ จะเป็นปุ่มเข้าคำสั่งหรือเข้าโปรแกรมที่เราต้องการใช้งานค่ะ ปุ่มตัวเลขและตัวอักษรนะคะ มีไว้สำหรับการป้อนค่าต่างๆนะคะ ต่อมานะคะ ปุ่ม เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สี่ นะคะ เพื่อเข้าใช้งานคำสั่งหน้าจอนะคะ คำสั่งใช้งานชุดที่หนึ่งหน้าหนึ่งนะคะ เอฟ หนึ่ง ศูนย์ เซต จะเป็นการเซตค่ามุมองศาแนวราบให้เป็นศูนย์ เราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการวัดมุมหรือเปิดมุมนะคะ ปุ่ม เอฟ สอง Hold เป็นการล็อกค่ามุมองศาแนวราบค่ะ ปุ่ม เอฟ สาม H set จะเป็นการกำหนดค่ามุมองศาที่เราต้องการค่ะ ค่ามุมองศาแนวราบก็จะเปลี่ยนไปตามที่เรากำหนดค่ะ ปุ่ม เอฟ สี่ จะเป็นการเปลี่ยนชุดคำสั่งหน้าจอนะคะ เปลี่ยนเป็นชุดที่สองค่ะ เอฟ หนึ่ง ตรงกับคิ้วนะคะ จะเป็นการเปิดค่าชดเชยของตัวกล้องนะคะ เอฟ สอง อาร์ อี พี นะคะ จะเป็นคำสั่ง Repetition นะคะ จะเอาไว้ในการวัดมุมซ้ำค่ะ ปุ่ม เอฟ สาม V เปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนค่ามุมองศาแนวดิ่งให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ปุ่ม เอฟ สี่ นะคะ จะเปลี่ยนชุดคำสั่งไปที่หน้า สาม นะคะ ปุ่ม เอฟ หนึ่ง H B Z นะคะ จะเป็นการเปิดเสียงเตือนที่มุม เก้าสิบ องศาและ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ปุ่ม เอฟ สอง R L นะคะ เปลี่ยนการวัดมุมจากหน้าขวาเป็นหน้าซ้ายนะคะ เราก็จะสังเกตได้ว่าเปลี่ยนเป็น เอช แอล แล้วนะคะ ปุ่ม เอฟ สาม ซี เอ็ม พี เอส นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนค่าการเซตศูนย์ของมุมดิ่งนะคะ ปกติเซตศูนย์เหนือหัวแบบนี้นะคะ ถ้าเรากดที่ เอฟ สาม ซี เอ็ม พี เอส นะคะ การเซตศูนย์ของมุมดิ่งจะเปลี่ยนเป็นแนวราบแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือปุ่มการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ของกล้อง Total Station GOWIN TKS สองศูนย์สอง เอ็น ค่ะ สำหรับการเข้าใช้งานในโปรแกรมอื่นๆ จะมีในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับกล้อง Total Station GOWIN TKS สองศูนย์สอง เอ็น ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทพร้อมอุปกรณ์ครบชุดค่ะ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปี ฟรีคาลิเบรต สอง ครั้งภายใน หนึ่ง ปีค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาดูตัวกล้อง สามารถเข้ามาได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิต หน้าร้านของเราจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตนครนายกคลองสอง หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ หรืออีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติมแอดไลน์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ